So,
สวัสดีจ้ะพี่ น้อง
what I pay for electric?
3 month.
3 months.
How many?
12,200 baht.
12,000, 12,200.
3 months. No, this is
3 เดือน บิลค่าไฟมาแล้วสิจ่ายพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่เราสิเลือกจ่าย3 เดือนต่อครั้งหนึ่ง 3 เดือนก็ถูกเดือนละ3,000กว่านิดนิด3 เดือนมัน 12,219 19 บาท คิดเป็นเงินไทยเด้นี่พี่น้อง ถ้าคิดเงินเพิ่นก็ how many krone? Three
3,700.
3,700 3,000 3,000กว่าโครนคิดเป็นเงินเฮากะ12,000 12,000กว่าบาท ก็ปกติแหละเพราะว่ามันก็ใส่หลายอย่างเนาะพี่น้องไฟค่าน้ำค่าไฟบ้านทางเมืองนอกแพงกว่าทางไทยหลายพี่น้อง เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนี่หลายแต่จะทำแบบทำความร้อนนะพี่น้องคันเฮ็ดความร้อนนี่ สังเกตเบิ่งได้นะ อยู่บ้านเฮาคือกัน ถ้าเฮาใส่ไฟเกี่ยวกับความร้อนนี่จะแพงกว่าทำความเย็นเด้ จะแพงกว่าทำความเย็นบ้านญี่ปุ่นนี่ติดเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนเนาะบ่มีแอร์บ่มีแอร์บัดนี้อันค่าไฟบ้านเฮาก็คือปกติก็จังบ่มีแอร์มีหยังก็สิอยู่ประมาณ700-800 1,000 1,000กว่าแน่อิหยังประมาณนี้ใส่ทุกอย่างโทรทัศน์หม้อหุงข้าวพัดหลอกพัดลมซักผงซักผ้านู่นนี่นั่น แต่ว่าเครื่องทำความร้อนเฮาบ่ค่อยหลายไง ก็จะมีแต่เฮ็ดอิหยังอะกาน้ำร้อนต้มน้ำร้อนต้มหยังจั่งซี้เนาะก็ประมาณนั้นน่ะพี่น้องหั่นล่ะอยู่นี่เพิ่นแพงค่าน้ำค่าไฟจะแพงมื้อนี้ลงมากินกาแฟนำเลาข้างล่าง8:30พี่น้อง 8:30 ข้างนอกหนาวเด้อมื้อนี้พี่น้องบ่มีแดดบ่มีหยังเลย ไม่มีท่าทีว่าจะมีแดดเพราะไงว่ามันมีฝนเด้ มีลมกับฝนจังน้อยก็สิฝนตกตัวมันอึมครึมไปเบิดเลยพี่น้องมืดตื้อๆ มืดตื้อๆข้างนอกนี่ ช่วงนี้น่ะหาโอกาสหา อากาศที่ว่าโอกาสและอากาศที่ว่าจะมีแดด มีแดดจ้าจ้าให้เฮาได้ไปย่างไปออกกำลังกายได้ไป ตากนี่ ยากนะคะทุกคน ยากมากเพราะมันเข้าหน้า หนาวเขาเจ้าเร็ว มีแต่สิหิมะลงตัว ซุมื้อนี้ฝนปล่อยๆนี่ก็ แทบจะเหมือนเกล็ดหิมะแล้วเย็นแห้ง เย็นลงเย็นบนนี่ลงไปแต่ละเทื่อนี่ใส่เสื้อกันหนาวลงไปนี่ ถุงมือบ่ได้ใส่นี่ เย็นมือนี่เย็นเจี๊ยบเด้พี่น้อง โยเกิร์ต มีเม่นบอกยายบนมาว่า ยายบนจะบอกอะไรให้ คิ้วยายบนไม่เท่ากันข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำ ข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำเพิ่นว่าเนาะ ข้างนี้จะดูสูงนะคะทุกคนเวลาถ้าเป็นกล้องหลัง นะถ้ากล้องหลังนี่ คิ้วข้างนี้จะเป็นสูงเพราะว่ามันจะเอียง มันจะเป็นที่มุมกล้อง พูดถึงว่า คิ้วเฮา นมเฮา ตาเฮา นะคะทุกอย่าง มันจะไม่เท่ากันเป๊ะ 100% ดอกพี่น้อง แม่นบ่เขียนคิ้ว แม่นบ่เขียนคิ้วก็สร้างนะคะมันก็สิมีเหลี่ยมๆกันจังนมนี่ก็สิมี น้อยข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่ง ถ้าเป็นของคู่กันนะ ถ้าเป็นของคู่กันเนี่ย จะอธิบายสู่ฟังเลยว่า บ่เท่ากันเป๊ะ 100% คือนิ้วมือคือกัน นิ้วมือข้างซ้ายนิ้วมือข้างขวาเนี่ย ข้างซ้ายนี่ถ้าเฮาบ่ใครถนัดซ้ายข้างซ้าย จะนิ้วน้อยข้างขวาจะนิ้วใหญ่ นะสังเกตเบิ่งได้ มันเป็นของคู่กันมาอยู่ในร่างกายของเฮาเนี่ยจะไม่เท่ากัน 100% ก็มีการบูลลี่ดราม่ามาตลอดเรื่อยๆแหละคนที่มองแบบ มองไม่ไอ้นั่นเนาะ แมนมุมกล้องหนึ่งละนะคะ ยายบลเคยเว้าจนจะบ่อธิบายแล้วนะต่อไปนี้ แล้วแต่ความคิดของเจ้าก็แล้วกันว่า เจ้าสิคิดไปแบบใดเอาที่สบายใจสิบูลลี่แบบใดก็บูลลี่ไปนะคะเรื่องคิ้วนี่ คิ้วบ่ซ้ำกันบ้างละ ตาน้อยตาใหญ่บ้างละนู่นนี่นั่นก็คือคนเขาจะหาแนวเว้าเนาะหาแนวบูลลี่แต่เฮาก็มีแนวให้เขาเว้านั่นล่ะ ไปทำคิ้วใหม่จะได้สวย จะได้สวยขึ้น เพิ่นว่า ยายบลเลยว่า มันก็บ่ได้ต่างกันดอก แค่มันเป็นอยู่ที่มุมกล้องแค่นั้นแหละ บัดนี้ยายบลน่ะว่าคันสิให้ไปเฮ็ด ไปให้ช่างเขาเขียนคิ้วให้ใหม่ จะได้สวย คำว่าไปเขียนคิ้วนี่มันบ่แม่นเฮ็ดได้ง่ายๆพี่น้อง ถ้าคิ้วถาวรเฮาแล้วนี่ เฮาสักมาถาวรแล้วนี่ เจ้าสิไปเอาออกไปเลเซอร์ออกไปลบออกมันไม่ใช่ง่ายๆนะสิบอกให้เลย ใช้เวลาและใช้เงินด้วย ใส่เงินเสียเงินแล้วบ่พอนะกว่าจะได้กว่าจะออกกว่าจะลบออกได้นะเรามาเฮ็ดใหม่นะ ต้องใช้เวลาเป็นปีเกือบปี ต้องไปเลเซอร์ครั้งแล้วครั้งเล่า ไปยิงตับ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 เนี่ยใส่ไฟใส่เลเซอร์เนี่ยยิงออกเนี่ยให้มันจางออกให้มันสีกับหนังเฮาน่ะขาดออกลอกออกเนี่ย ให้มันบ่มีสีมีหยังแล้วเขาจ้องคอยสิมาวาดสักใหม่เขียนใหม่เนี่ยพี่น้องซึ่งเขาสักนี่เขาสักด้วย เครื่อง เขาสิเป็นมอเตอร์เด้พี่น้องมันจะเป็นเข็มมอเตอร์ไฟฟ้าเด้ เขาจะใส่น้ำยาเพราะว่าลูกชายยายบนน่ะมันเป็นช่างสักเด้แต่ก่อนมันสักยันต์สักหยังมันเป็นช่างสัก อุปกรณ์ของมันยายบนฮู้ มันสิเป็นมอเตอร์ ใส่เข็มใส่สลิง ใส่สายยางที่ใส่สีใส่ในหั่นมันสิจีดเข้าไป จีดเข้าไป จีดเข้าไปในหนังเฮาเนี่ย แล้วก็ น้ำหมึกอะน้ำหมึกอะพี่น้องน้ำหมึกอะมันจะไปฝังอยู่ในหนังเฮาข้างในพุ่นน่ะ ถ้ามือช่าง มือหนัก มันก็จะลงลึก ถ้าช่างมือเบามันก็จะอยู่บ่ลึกแต่ว่า มันจะอยู่ได้บ่โดนมันก็จะจางออกสำหรับคนที่สักแบบช่างมือเบา สักตื้น ถ้าสักลึก แม่นเจ้า สิไปเฮ็ดจั่งใดเจ้าก็ออกยากก็คือมันก็ตายกับเจ้าล่ะคือว่าสักถาวรของยายบุญนี่ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2557 10 ปีนี่พี่น้อง 10 ปีนี่ยายบลบ่เคยได้ไปเติมยายบลบ่เคยได้ไปเติมบ่เคยได้ไปหยังเพียงแต่ถ้ามื้อใดยายบลอยากเปลี่ยนสีนะคะอยากเป็นสีน้ำตาลโทนน้ำตาลเฮาก็เอาสอเขียนคิ้วมาเขียนทับๆคิ้วดำเฮาเนี่ย อันนี้ แล้วยายบลไปสักมานี่ยายบลบ่ได้สักอยู่ในร้านเสริมสวยนะทุกคน ยายบลบ่ได้สักในร้านเสริมสวยนะคิ้วข้างนี้จะยาวกว่าเด้อจะ คิ้วข้างนี้จะ เขาเอิ้นว่าจั่งใดมันจะยาวแล้ว โหนกคิ้วของยายบลตรงเนี้ยมันหักพี่น้อง จับเบิ่งก็ฮู้มันบุบอยู่ในนี่แล้วเวลาเขาสักเขาก็บอกว่ามันสักยากอยู่ตรงนี้นะคะแต่ข้างนี้โอเคข้างนี้เฮ็ดง่ายข้างนี้เขาบอกว่าเฮ็ดง่ายนะ บัดนี้ ยายบลไปสักนี่มันบ่แม่นช่างเสริมสวยสัก3มิติ6มิติ9มิติไม่ใช่ ยายบลไปสักนี่เป็นหมอ ร่างทรงเป็นหมอเขาเอิ้นว่าจั่งใดอะร่างทรงไหมพี่น้อง เรามีความสามารถที่ว่าสักยันต์สักขอบตาสักขอบปาก ลงคาถามหานิยม เป็นศิษย์ของ ปู่ฤาษี เป็นศิษย์ของปู่ฤาษี อยู่ บุรีรัมย์ อยู่สุรินทร์พี่น้องอยู่สุรินทร์เป็นเขมรเป็นเขมร เป็นหมอเขมร มาสักให้ยายบลน่ะ ยายบลเปียงคือไปสัก อันนี้สิเว้าเรื่องที่มาที่ไปนี่ยายบลเว้าหลายเทื่อแล้วล่ะ เป็นหยังคือไปสักตอนนั้น ยายบลเป็นดีเจจะทำรายการแล้วก็ ทำวงดนตรี เฮ็ดวงดนตรีนะคะ ก็ร่วมกับดีเจพวกพี่ๆเพิ่น ก็คือแบบว่า เขาจะหาสิ่งที่มันเป็นมงคลน่ะ เข้าโตก็คือแบบว่าไปทำ หน้าทองคาถามหานิยมลงหน้าทองหน้าทองมันเป็นลง ไปลงจิมิไปลงทองไปลงหยังเด้หน้าทองพี่เด้พี่หน้าผากพี่น้องคำว่าหน้าทอง บางคนก็ไปสักลิ้นสาลิกาลิ้นทองสักลิ้นสักปาก ก็สิมีคาถา คนเห็นแล้วก็จะเป็นว่า ทำให้ดึงดูดเฮ็ดให้คน รักเมตตา เป็นคาถามหานิยมบัดนี้ยายบลไปสักคิ้วนี่เป็นเปิดรับโชค เปิดดวงเปิดคิ้วโหเฮงเขาเอิ้นเนาะรับโชคแต่ว่าของยายบลนี่จะไปเน้นที่คิ้วบ่ได้เน้นบ่ได้สักอย่างอื่นบ่ได้สักปากสักนู่นนี่นั่น มาสักคิ้วคือคิ้วยายบลก็บ่มี ก็บ่ดกบ่ดำอยู่แล้ว ยายบลก็เลยเลือกที่สิสักคิ้ว ถามว่าค่าสัก เพิ่นเอาจั่งใด มีแต่ค่าคายพี่น้อง ค่าครูค่าคายเพิ่น500 บาท ถ้าไปสักนำร้านบ่ต่ำแต่2,000 แต่สมัย 10 ปีนะ แต่สมัย 10 ปีแล้ว แต่นี่ยายบลจ่ายที่500 แต่ก็ออกมาก็ถือว่าโอเค โดยที่หมอสักเนี่ย เพิ่นบ่มีการวาดโครงคิ้ว เพิ่นบ่มีการว่าจะมาให้เฮาเบิ่งว่าเอาทรงนี้บ่ เอาทรงนั้นบ่ ไม่ ยายบลก็แปลกใจคือกันว่าเป็นหยังคือกล้าเฮ็ด เป็นหยังคือกล้าเฮ็ดคิ้วนี่ ถ้าสักออกมาแล้วน่ะ สักผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเด้ทุกคน สักผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเด้ บัดนี้ยายบลก็บ่รู้คือกัน ด้วยที่ว่า ความเชื่อความมั่นใจหรือจั่งใดก็บ่รู้ แต่ก็มีพวกพี่ๆ เพิ่นเฮ็ดก่อนแล้วไง เพิ่นเฮ็ดก่อนแล้วเพิ่นก็โอเค เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นดูดีอะ สวย เพิ่นก็เลยชวนไป บัดนี้ไปก็ไปฮอด ไม่มีการฉีดยาชานะ ไปฮอด เพิ่นเอาน้ำแข็งห่อผ้าเช็ดหน้า มาถูถูถู มาวางให้มันมึน ให้มันเย็นน่ะ ให้มันเย็น ให้มันมึนน่ะ แล้วก็ให้ยายบลกินยาแก้ปวดพารา 2 เม็ด ไปนอน ให้เพิ่นกรีดพี่น้อง ให้เพิ่นสักน่ะ คือเขาสักมาแม่นสิมาจับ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 เด้ มันใส่เข็มมอเตอร์ ใส่เข็มไฟฟ้ากรีดเข้าไปในเนี่ย จี๊ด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 เข้าไปในคิ้วเฮาเนี่ย คือทั้งเลือด ทั้งหมึกซึมเข้าไปน่ะ เลือดซึมออกมา หมึกซึมเข้าไป มันก็ เพิ่นก็เช็ดออก การเช็ดนี่เพิ่นสิใส่ผ้าเย็น เย็นจัดเลยล่ะพี่น้อง เย็นจัดเลย ใส่ผ้าเย็นมาเช็ด คือเฮาก็สิแบบว่าเย็นปวดๆ อะพี่น้อง เย็นปวดๆ เจ็บๆ อะ ยายบลบอกเลยว่า ไปออกลูกเขาแหก แหกหีแหกยีก็บ่เจ็บปานมาสักคิ้ว น้ำตากับเลือดกับหมึกนี่ซึมออกมา เขาก็ต้องเช็ดอยู่ตลอด เช็ดให้ยายบลอยู่ตลอดพี่น้อง เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้ว ถามว่ามันบวมมันหยังบ่ มันลอกบ่ ไม่ ของเพิ่นนี่บ่มีบวมบ่มีลอก บ่ให้ถืกน้ำ แต่ว่าให้ใส่ออยล์ เอาออยล์มาเช็ด ออยล์เช็ด 4 มื้อ 5 มื้อยุบปกติ แล้วไม่มีการได้ไปซ้ำ บ่มีการลอกออก คือยังอยู่ในร้านเสริมสวย ในร้านเสริมสวยเขาไปเฮ็ดเนี่ยมันสิลอกแม่นบ่ มันสิบวม บวมขึ้นแล้วมันลอก ลอกแล้วไปซ้ำใหม่ ไปซ้ำสีใหม่ แต่อันนี้บ่ นี่อยู่ 10 ปีนี่พี่น้อง คิ้วยายบลอยู่ 10 ปีนี่ แล้วมันก็มีดราม่าอยู่เรื่อยๆ แล้วว่า คิ้วบ่ท่อกัน ข้างหนึ่งสูง ข้างหนึ่งต่ำ ไปให้เขาเฮ็ดให้ใหม่เด้อ มันเฮ็ดบ่แม่นสิเฮ็ดได้ง่ายๆพี่น้อง เว้าง่ายๆคนเว้ามันเว้าง่าย แต่ว่าเฮ็ดมันเฮ็ดยาก ถ้าเฮ็ดมาแล้วเจ้าสิไปแก้นี่เจ้าต้องไปเลเซอร์ออก เลเซอร์บ่แม่นสิครั้งเดียวแล้วเด้ เลเซอร์ถ้าอยู่เลิกอยู่หนานี่บ่ต่ำแต่4รอบ เพื่อนยายบนนี่ได้ผัวฝรั่งคือกันเยอรมันนี่ เพิ่นไปสักมาคิ้วเพิ่นบ่งามเพิ่นบ่ดี ไปเฮ็ดหลายรอบหลายแบบว่าแก้น่ะพี่น้องแบบสักแล้วมันบ่งามก็ไปเติมไปเติมบัดนี้มันก็เลยเสีย เสียบัดนี้ผลสุดท้ายก็เลยไปเอาออก ไปเอาออกฮู้บ่ว่าเสียเงินเท่าใดเสียเงินเยอะแล้วก็เจ็บอีกต่างหากเสียเวลาเจ้าของอีกต่างหากต้องไปเลเซอร์ไปยิงอ่ะบวมขึ้นเบิดพี่น้องพองขึ้นมาลอกออก หนังเขาเนี่ยพองขึ้นมาแล้วก็ลอกออก พอ เซลล์มันอยู่โตมันบ่เปื่อยบ่หยังแล้วไปยิงอีกไปเลเซอร์อีก ซุมื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ สิเป็นปีแล้วพี่น้องสิเป็นปีแล้วยังบ่ทันได้ได้คิ้วใหม่อยู่คิดเบิ่งเอาโลด บอกเฮามันบอกง่ายเด้บัดนี้ยายบนเฒ่าแล้วยายบนบ่อยากสวยกว่านี้แล้วพี่น้อง เพราะว่า ยังแต่สิเข้าโลงยังแต่เขาสิเผาถิ่มทน สวยจักสิสวยเป็นหยังแล้วถ้าไปเฮ็ดก็คือมันต้องมีแนวจำเป็นที่การดำรงชีวิตของตัวเองเท่านั้นน่ะจังสิเฮ็ดแม่นบ่จังไปผ่าตาจังไปหยังจั่งซี้ตามันมีปัญหามองบ่เห็นนู่นนี่นั่น อันนี้ก็ว่าไป แล้วผมก็เลยอธิบายไปว่า มันก็บ่ได้แตกต่างกันดอกมันอาจจะเป็นที่มุมกล้องนั่นล่ะ มุมกล้องบางเทื่อนี่อีหลี บ่แม่นแต่ช่องยายบุญเด้อช่องคนอื่นก็เป็น ไปเบิ่งก็เห็นหลายคือกันยายบุญก็เห็นของเขาหลายคือกัน อยู่ข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำอ่ะเวลาเขาจับกล้องอ่ะ จับกล้องใส่หน้าตัวเองเนี่ยมันก็สิ แล้วแต่มุมกล้อง ข้างแล้วแต่กล้องสูงต่ำนู่นนี่นั่นมันบ่ได้มุมมันก็ เฮ็ดให้เบี้ยวให้หยังไปอ้วนเฮ็ดให้ผอมเฮ็ดให้ปากเบี้ยว คิ้วบ่เท่ากันนู่นนี่นั่นก็ว่า ยายบุญเข้าใจเพราะว่ายายบุญเป็นคนเฮ็ดโซเชียล ถ่ายคลิปถ่ายหยังดูเฮาก็รู้ เล่นกับกล้องดูเฮาก็รู้ว่ามุมกล้องเป็นจั่งใด บัดนี้ก็เลยมีอีนางนี่ล่ะที่มันมาบูลลี่ยายบุญประจำนี่ล่ะมันสิมีอยู่ 2-3 ตัวพี่น้อง ยายที่ว่ายายบุญใส่แอปหลายจน บ่ฮู้ว่าสีอาหารเป็นจั่งใดนั่นล่ะไปเบิ่งเม่นเล้ากับประวัติเม่นเล้าก็บ่มีดีดอกมีแต่บูลลี่ ประมาณว่า บูลลี่ แง่ลบเชิงขี้อิจฉานั่นล่ะ แล้วสิเม่นมาตั้งแต่ปางยายบุญไปเดินเรื่องเฮ็ด วีซ่า6 เดือนน่ะ ที่หลายคนถามมาว่า ผ่านไปยายคือถ่าโดนแท้นู่นนี่นั่นน่ะ บัดนี้ยายบนว่ายังบ่ได้เราก็เลยมาว่า คงไม่ได้แล้วว่านะคงไม่ได้หรอกเพราะว่า จะไปเที่ยวอะไรตั้ง6 เดือน จะเอาเงินที่ไหนนักหนาไปเที่ยวตั้ง6 เดือน มันผิดปกติคงไม่เขาคงไม่ออกให้หรอกนู่นนี่นั่นล่ะแล้วสิบูลลี่มากสิตลอด แล้วก็มาว่ายายบนเรื่อง อันใส่เอฟหลายจนบ่หูสีกับเขาจังสันจังซี่ แล้วก็มาหัวเราะใต้เม่นเขาที่เขามาเว้าว่า ที่เขามาเม่นว่าอันคิ้วบ่ทอกันให้ไปเฮ็ดใหม่น่ะนะเออยายบนก็เลยว่ามันเป็นที่มุมกล้องเพิ่นก็เลยเฮ็ดหัวเราะฮ่าฮ่ามุมกล้องเฮ้อขอได้อยากหัว เพิ่นแบบว่าเราเยาะนะหัวเราเยาะมานะพี่น้อง แต่ว่าตัวเองอ่ะ ไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่าบ่ฮู้ว่าหน้าตาเป็นคือมนุษย์ต่างดาวหรือเป็นคือสัตว์ประหลาดแนวใดก็บ่รู้นะ ไม่มีโปรไฟล์นะคะ พวกนี้เป็นโปรไฟล์อวตาร พวกที่ชอบไปหาบูลลี่คนไปเหยียดคน จะไม่มีโปรไฟล์เด้อพี่น้อง จะไม่มีโปรไฟล์ ถ้ามีโปรไฟล์ก็จะเป็นรูปสัตว์ เป็นรูปต้นไม้ เป็นรูปนู่นนี่นั่นไป จะไม่กล้าเอาหน้าตัวเองจริง ๆ มาโชว์นะ จะบ่กล้าเอาหน้าจริง ๆ ของตัวเองมาโชว์พวกเนี่ยเป็นแบบว่าเหมือนมีปมอ่ะ ก็จะชอบบูลลี่คนอื่น อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอ่ะมีปมหรือว่าเขาบ่สวยหรือว่าเขาเป็นเหมือน มนุษย์ต่างดาวอัปลักษณ์นู่นนี่นั่นนั่นแหละแล้วก็เลยบูลลี่คนอื่น ให้เหยียดคนอื่นให้มันต่ำกว่าตัวเองอย่างประมาณนี้นะยายบนบ่ได้บอกดอกยายบนบ่บอกพวกมันนี่ยายบนบ่บอกเอาไว้อย่างซั่นล่ะ เอาไว้ถ้ามันมาด่ายายบนก็ด่าตอบมันค่ะเพราะเป็นสีสันไป เพราะเป็นน้ำจิ้มน้ำย่อย แต่คันด่าหนักๆมายายบนก็ทื่นคือกันเด้อนั่นแหละพี่น้องยายบนบอกให้ฟังอยู่เรื่องประวัติการทำคิ้วของยายบนเนี่ยยายบนบ่ได้ไปเฮ็ดในร้านเสริมสวยบ่ได้เสียเงินเป็นหมื่นเป็นแสนคือเขาดอกพี่น้อง ดังนี่ก็ดัง ดังจากขวางเลยเนี่ย ดังพ่อแม่ให้มาได้จำนี่แหละดังกันไงหน้าก็คือลิงริมฝีปากกับบ่มีคืออีใหญ่คืออีเอ็นรุ่นนี้มันว่านั่นล่ะ คือลิงมันน่ะพ่อใหญ่กับมัน กินแล้วก็นั่ง
Look here.
What?
You not do like this. Do like that. So.
โอ้เพิ่นสอนวิธีเมียกิน โอ้ thank you เพิ่นสอนวิธีเมียกิน I don't know, I don't know, I do yeah.
Yes, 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 yes. But you only do.
Oh, I don't know. Oh, okay. Oh, good idea.
Yes, yes. That's that's why it's
Thank you. อือฮึ
easy to do.
โอเคกินเข้าไปแล้วฮ้อนเดี๋ยวบัดนี้พี่น้องเอาซ้ำนี้ละ